ครับตอนนี้ อยู่ในช่วงนะครับ ช่วงขบวนแห่ก็มาถึงบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อย อาจจะมีการนะครับมีท่านประธานนะครับคือ ท่านตำรวจโทจำรัสธรรมโหนครับซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้กนะครับซึ่งท่านจะให้เกียรติมาเปิดงานบุญบั้งไฟนะครับบุญประเพณีบุญบั้งไฟของบ้านหนองกุงในมื้อนี้ครับ
ขบวนของคณะเยาวชนนะคะ
มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับขนาดสองข้าง ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองประธานอำเภอศิลปา ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านได้ อนุเคราะห์สนับสนุน ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณหมอเอื้อ และพัชราคลินิกคุณหมอเอื้อ บริจาคสมทบ ได้รับการสนับสนุนจาก เสียเล้งจากขอนแก่นประกันภัย และก็หลายท่านที่จะมาร่วมบริจาคในครั้งนี้ คณะครูเชิญด้านหน้าเลยมาถ่ายรูปร่วมกับนักเรียนด้านหน้าเลย คณะครูก็ขนาดสองข้างนักเรียนนะครับแต่งตัวสวยๆ เชิญคณะครูครับเชิญคณะครู เสียแรงน้ำเสียแรงมาทั้งที่ พ่อแมน คณะครูก็ยืนถ่ายรูปก่อนนะครับคณะครูยืนถ่ายรูปก่อน สองข้างสองข้างถ่ายรูปก่อน
นักเรียนข้างหลังนะนักเรียนข้างหลังขึ้นมา ฝึกรำโดยไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่วันเองนะเก่งมากเลยนะคะ เป็นพรสวรรค์เป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักเรียนจริงๆนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ พี่น้อง หมู่บ้านสุดท้ายในการจัด ประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลเสือโก้กนะคะ เป็นน้องของเพื่อนนะคะบ้านหัวฝายบ้านเสือโก้กนี่ก็จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะคะรำสวยๆจากนางรำ
ชัยปวะเสนัง ประธานชุมชน หนองกุงทั้ง4หมู่บ้าน ขอขอบพระคุณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก เป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้
ขออนุญาตนะครับ เรียนท่านกำนันทวีปกาลโทนะครับร้อยตำรวจโทธรรมวงศ์ลงแก้วกา ท่านนายกหนองแสนนะครับ ท่าน หลายท่านนะครับท่าน รองนายกท่าน ประธานสภา ญาติพี่น้องนะครับชาวหนองกุงตำบลเสือโก้ของเรา พญาแถนนั้นมีจริงไหมนะครับ รักไปกลางดวงอาทิตย์คือชีวิตคือพลังคือความหมายคืนนี้หากเล็บนอนฝันร้ายขอให้ฝันว่ากายใกล้มวลชนขอบพระคุณมากครับ
จะได้ก็ตามครับ ผมทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับ ได้ถ่ายทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนมาถึงในช่วงท้ายของรายการนะครับ ก็ถือว่า เป็นงานประเพณีประจำปีของบ้านหนองกุงเฮานะครับตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับทางช่องอีสานบ้านเกิดก็ได้ดำเนินการถ่ายทำเพื่อร่วมอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามตรงนี้นะครับ
ก็ คงจะพร้อมนะครับ
ผมจะทิ้งท้ายไว้นะครับ กับ การฟ้อนรำของ ขบวนนี้แหละครับซึ่งหลังจากให้มาแล้วก็มีการฟ้อนรำให้ท่านประธานได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชมรายการแล้วอย่าลืมเพื่อร่วมสืบสานนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และชมทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงนั่นท่านก็คือผู้หนึ่งนะครับท่านหนึ่งที่มีโอกาสหรือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานสิ่งดีๆไว้ให้ลูกให้หลานเขาได้ชมต่อไปครับขอบคุณครับ
พระธาตุแห่งหนึ่งอยู่กึ่งกลางภาคอีสาน
ไปนำไปนำบ่อเจ้าไปกินข้าวน้องคายท่าบ่อไปกินกล้วยเจียวคนยวนกินหอมหวนหวนบ่มีหยังทอไปสกลกินป่นกิลอไปไหว้พระธาตุพนมกันบ่เราไปเที่ยวต่อกาฬสินธุ์สารคาม ร้อยเอ็ดเข้าเขตยาโสไปดูข้าวโชว์บังไฟงามงามอำนาจอุบลดนดนไปยามศรีสะเกษดอกลำดวนก็งามไปไหมนงรามไปน้ำอายบ่ ไปนำไปนำบ่ลาอายสิพาไปเที่ยวงานใหญ่งานช้างจังหวัดสุรินทร์คนลือทั่วถิ่นไปถึงแดนไกลบุรีรัมย์ปราสาทหินมากมายชัยภูมิเมืองเลยสิพาไป หนองบัวลำพูเมืองใหม่น้องสิไปสิไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอายบ่ ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่สิไปน้ำบ่ สิไปน้ำอายบ่